สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูนฤมลเช่นเคยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับตารางธาตุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น นักเรียนรู้แล้วว่าตารางธาตุเป็นไง ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งการจัดเรียงอิเล็กตรอนนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้าง 1. ทำให้เรารู้หมู่รู้คาบของธาตุในตารางธาตุโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดตารางธาตุให้เสียเวลาเลยนะคะ 2. ทำให้เราทราบว่าอิเล็กตรอนอยู่ในอะตอมอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่ง เราจะนำเลขอะตอม นักเรียนรู้แล้วนะว่าเลขอะตอมอยู่ตรงไหน ถ้าอยู่ในสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ โดยเราจะนำเลขตัวนั้นแหละมาจัดเรียงอิเล็กตรอน ซึ่ง การจัดเรียงอิเล็กตรอนมีอยู่2แบบคือพลังงานหลักและก็จัดเรียงแบบในระดับพลังงานย่อย แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาจัดเรียงในระดับพลังงานหลักก่อนนะคะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนเขาได้นำทฤษฎีของนีลโบนะคะมาใช้ในการอธิบาย ซึ่งนีลโบบอกว่า แบบจำลองอะตอมของฉัน อิเล็กตรอนจะวิ่งอยู่ล้อมรอบเหมือนดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นระดับชั้นพลังงาน โดยโคจรรอบนิวเคลียสนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าระดับพลังงานที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุดนั่นคือระดับพลังงานที่ ต่ำที่สุดเขาให้เป็น n เท่ากับ 1 นี่คือระดับพลังงานที่ 1 ถัดมาก็คือระดับพลังงานที่ 2 n เท่ากับ 2 3 4 มาเรื่อยๆ และเขาบอกว่าในแต่ละระดับพลังงาน จะมีอิเล็กตรอนสามารถอยู่ได้ในระดับพลังงานที่ไม่เท่ากัน ซึ่ง เราจะทราบได้ไงว่าอิเล็กตรอนจะสามารถอยู่ได้ในระดับชั้นพลังงานแต่ละชั้นน่ะเท่าไหร่ นะคะ โดยเรารู้ได้นะ โดยเราจะใช้สูตรกันนะคะ พลังงาน อิเล็กตรอนที่อยู่ได้สูงสุดเราจะใช้เป็น 2n กำลัง2นะ เมื่อ n คือระดับพลังงาน เช่นระดับพลังงานที่ 1 2 วงเล็บ 1 นะคะ ระดับพลังงานที่ 1 จะได้เท่ากับ 2 ตัวนั่นเอง แสดงว่าในระดับชั้นพลังงานที่ 1 อยู่ได้ 2 อิเล็กตรอน ระดับพลังงานที่ 2 ก็ใส่เลข 2 ไปนะ ในวงเล็บนะ ได้เป็น 2กำลัง 2 2 2 2 2 4 4คูณ2เป็น 8 ระดับพลังงานที่ 3 ในวงเล็บก็ต้องเป็นเลข 3 3 3 9 9 2 18อีกตัวหนึ่งถ้าเป็นระดับพลังงานที่ 5 ล่ะ ในวงเล็บก็ต้องเป็นเลข 5 ยกกำลัง2เท่ากับ 5 5 25 25 คูณ 2 เป็น 50 ตัวเนี่ย นะคะ ไม่ยากเลยนะ นี่คือการ จัดเรียงอิเล็กตรอนยังไม่ใช่นะคะ นี่คือเขาบอกให้ทราบว่าในระดับพลังงานที่ 1 2 3 4 5 นั้น สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ชั้นละกี่ตัวนะคะ อันนี้เป็น ระดับพลังงานหลักนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะ ก่อนจะไปดูตัวอย่างครูมี ทริคง่ายๆให้นักเรียนจำนะ ให้นักเรียนจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นเหมือนขั้นบันไดนะคะ ชั้นที่ 1 เมื่อกี้เราคำนวณมาแล้ว ชั้นที่ 1 อยู่ได้ 2 ตัว ชั้นที่ 2 อยู่ได้ 8 ชั้นที่ 3 อยู่ได้ 18 ชั้นที่ 4 อยู่ได้ 32 ชั้นที่ 5 ก็อยู่ได้ 50 ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หลักในการจัดเรียง ถ้าเราจัดไปไม่ถึง 32 ชั้นที่ 4 ไม่ถึง 32 ให้เราใส่ 18 ได้นะคะ ชั้นที่ 3 จัดได้ 18 ก็คือสามารถบรรจุได้ 18 ตัว ถ้าไม่ถึง 18 เราใส่ 8 ได้นะคะ โอเค มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 Na โซเดียม 11จัดเรียงตามสเต็ปเลยค่ะ ชั้นที่ 1 อยู่ได้ 2 ชั้นที่ 2 อยู่ได้ 8บางคนงง จัดเรียงยังไง คือ เรานำเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือเลขตรงนี้นะคะ ที่เขากำหนดให้ มากระจายออกตามหลักการการจัดเรียงในแต่ละระดับชั้นพลังงาน ซึ่งก็บอกว่าชั้นที่ 1 อยู่ได้ 2 ตัว แล้วก็เขียน 2 ไป ชั้นที่ 2 อยู่ได้ 8 แล้วก็เขียนเลข 8 ไป แล้วนับรวมกันซิว่าได้กี่ตัวแล้ว 8 บวก 2 ได้ 10 ฉะนั้นเหลือ 1 ตัว ชั้นแสดงว่ามันต้องถัดไปอยู่ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 3 เขาบอกว่าอยู่ได้ทั้งหมด 18 ถ้าไม่ถึง 18 ใส่ 8 ได้ ถ้าไม่ถึง 8 เราก็ใส่ที่เหลือ ตามจำนวนที่เหลือคือเลข 1นับรวมกันเป็น 11 ตัว ให้นักเรียนจำเลยนะคะว่า ตัวสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ตัวสุดท้ายเราเรียกว่า เวเลนซ์ อิเล็กตรอน มีได้ ไม่เกิน 8 นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้ มันจะเป็นตัวที่บอก หมู่ ของธาตุ และ ตารางธาตุของเรามีทั้งหมดกี่หมู่คะ มีทั้งหมด 8 หมู่นะคะ ฉะนั้นตัวสุดท้ายจำไว้เลยเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอน เวเลนซ์อิเล็กตรอนคืออิเล็กตรอนวงนอกสุดมีได้ไม่เกิน 8 เพราะว่าตัวนี้จะใช้ในการระบุหมู่ของธาตุในตารางธาตุ โอเคนะคะ ส่วนระดับพลังงาน ดูจากไหน การดูระดับพลังงานนะคะ เราดูจาก เนี่ย ชั้นที่ 1 ระดับพลังงานชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 นะคะ ฉะนั้นสรุปได้ว่า อยู่หมู่ 1 คาบ 3 โอเคไหมคะ ตัวต่อไป ลองจัดเป็น Cl คลอรีน คลอรีนเลขอะตอม 17 ลองจัดดูนะ เข้าสเต็ปเหมือนเดิมค่ะ 2 8 อันนี้ได้ 10 แล้ว ต่อไปเหลือ 7 ตัว ใส่เลยได้ไหม ใส่เลยได้นะคะ 2 8 7 รวมกันเป็น 17 ฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลย หมู่ ตัวสุดท้ายบอกหมู่ หมู่ 7 ระดับพลังงานบอกคาบ คาบที่ 3 นักเรียนเริ่มเข้าใจขึ้นมาหรือยังคะ ต่อไป ลอง Xe ซีนอน เลขอะตอม 54 ลองจัดเรียงดูซิ เหมือนเดิมค่ะ 2 8 18 นับดูซิ 28 ตัว ชั้นต่อไป 32 ถ้าใส่ 32 รวมกันเป็นเท่าไหร่ 32 บวก 28 50 60 เกิน ฉะนั้นถ้าจัดไม่ถึง 32 ใส่ 18 ซ้ำได้นะคะ รวมกันเป็นเท่าไหร่แล้ว รวมกันเป็น 46 นะคะ เหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่ 8 นะคะ ข้อนี้ตอบได้เลยว่าอยู่หมู่ 8 คาบ 1 2 3 4 5 คาบ 5 โอเคไหมคะ ไม่งงนะ อีกสัก 2 ตัวอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ลองตัว BR โบรมีน 35 เข้าสู่สเต็ปเหมือนเดิมค่ะ 2 8 18 ได้เท่าไหร่แล้ว 28 ใส่ 18 อีกไม่ได้เกิน ใส่ 32 ไม่ได้ยิ่งเกิน ฉะนั้นใส่ ลองนับดูว่าเหลือเท่าไหร่ 28 29 30 31 32 33 34 35 เหลือทั้งหมด 7 นะคะ นักเรียนลองนับดูนะ ถ้าเวลาครูนับนักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ ข้อนี้ตอบ ระบุไปเลยอยู่หมู่ 7 คาบ 4 เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ตัวสุดท้ายนะ ลองจัดดู C A 20 2 8 ได้กี่ตัวแล้ว 10 เหลือ 10 ครูขาใส่ 10 เลยได้ไหม ใส่ 10 เลยไม่ได้นะคะ เกิน เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายต้องไม่เกิน 8 เพราะจะทำหน้าที่ในการระบุหมู่ของธาตุในตารางธาตุ ฉะนั้นใส่ได้ 8 แล้วก็ 2 อีกทีหนึ่งนะคะ ข้อนี้ตอบอยู่หมู่ 2 คาบ 4 นั่นเองนะคะ เห็นไหมว่าในการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่นักเรียนลองศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็ลองทำตัวอย่างบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ทำได้นะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหน สามารถสอบถามครูนฤมลได้โดยตรงเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถปรึกษาหรือสอบถามได้เลย สำหรับวันนี้คุณนฤมลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนในคลิปหน้าเราจะมาพูดคุยหรือมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้นรอติดตามนะ สำหรับวันนี้คุณนฤมลไปก่อนนะ สวัสดีจ้า